สปชคันที่สี่มีผู้ป่วยโรคหัวใจเตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ครบสองนาทีเช็คพอด้วยค่ะ ไกลไหมคะเนี่ย
อีกห้าร้อยเมตรถึงโรงพยาบาลให้เตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ก็มันไปไม่ได้เนี่ยรออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไงอะ
น้องเราขวางทางเลี้ยวเขาอะ พี่ว่าเราเลี้ยวซ้ายไปก่อนไหมแล้วก็ไปหาที่กลับรถข้างหน้าเอา
เอาจริงนะพี่ไม่รู้ว่ามีคนไข้จริงหรือเปล่า
ซี พี อาร์ ต่อเลยค่ะ ไม่มีสัญญาณชีพแล้วเช็คชีพจรอีกทีค่ะ
ส้ม
คิดเสมอว่าอาจเป็นญาติของคุณอยู่บนรถกู้ชีพที่คุณไม่หลีกทางให้ บาดเจ็บป่วยฉุกเฉินโทร หนึ่งหกหกเก้า ฟรีทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพีรพจน์ยอดยิ่งพร้อมด้วยคุณธิราวรรณาแถมทอง กับความน่าสนใจรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ในรายการ RMU Channel ประจำวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งออกอากาศทางช่อง สอง Skyline Cable ที วี จังหวัดมหาสารคามครับ
ค่ะ
เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะครับพลอากาศเอกธีรพลคล้ายพันธ์รองสมุหราชองครักษ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำกองราชพิธีกรมโยธาพร้อมทีมสำนักพระราชวังออกตรวจพื้นที่และความเรียบร้อยภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเพื่อเตรียมการในการรับเสด็จครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมาพลอากาศเอกธีรพลคล้ายพันธ์รองสมุหราชองครักษ์ผู้แทนสมุหราชองครักษ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมด้วยกองพระราชพิธีส่วนหน้ากรมโยธาธิการและผังเมืองนายทหารองครักษ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำราชสำนักได้มาติดตามตรวจสอบพื้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเพื่อเตรียมพร้อมรับเสด็จในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ในการนี้รองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม พร้อมด้วยนายธวัชสุรบาล รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นายอดุลจันทนปุ่ม รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นายเสนอพิษเพ่ง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดมหาสารคาม นายแพทย์สุนทรยนตระกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาสารคาม พันตำรวจเอกอุดมศักดิ์เปลี่ยนขำ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม และหน่วยงานราชการในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ตลอดจนหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ได้ให้การต้อนรับส่วนหน้าสำนักพระราชวัง ที่ได้เข้าตรวจสอบสถานที่ครั้งนี้ ณ อาคารศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อดูถึงลักษณะความเหมาะสม การจัดตกแต่งพื้นที่บริเวณดังกล่าว เพื่อรองรับพิธีเปิดอาคารครับ จากนั้นได้มีการไปสำรวจหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ซึ่งจะใช้เป็นสถานที่จัดแสดงนิทรรศการทางด้านการศึกษา และบทบาทของมหาวิทยาลัย ตลอดจนพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการของสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคาม และอีกส่วนหนึ่งคือบริเวณอาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี หรืออาคาร สามสิบสี่ ทีมงานได้ไปตรวจสอบห้องเสวยพระกรยาหารกลางวัน ที่บริเวณห้องประชุมสภามหาวิทยาลัย อยู่บริเวณชั้น สาม พร้อมจัดทำห้องประทับรับรอง เมื่อตรวจสอบพื้นที่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเรียบร้อยแล้ว ทางทีมงานส่วนหน้าสำนักพระราชวัง ได้นำทีมลงพื้นที่ตรวจสอบพิพิธภัณฑ์มีชีวิต วิทยาศาสตร์ชุมชน บ้านหนองอีตื้อ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม และได้นำข้อมูลมาสรุปที่ห้องประชุมนิสัยเวชชาชีวะ อาคาร สามสิบสี่ โดยพลอากาศเอกธีรพลคล้ายพันธ์ รองสมุหราชองครักษ์ได้แจ้งว่าจะมีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการร่วมเพื่อถวายอารักขาความปลอดภัยแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่จะเสด็จพระราชดำเนิน เป็นองค์ประธานในพิธีเปิดอาคารศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ติดตามการดำเนินงานหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขานวัตกรรมเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น และทอดพระเนตรนิทรรศการของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของมูลนิธิชัยพัฒนาในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ครับ และในที่ประชุมยังได้มอบหมายงานให้จังหวัด ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อจัดเตรียมความพร้อม อาทิ การจัดหารถพระที่นั่ง การซ้อมรถขบวน รถนำขบวน ระบบไฟฟ้า พื้นที่การจัดงานให้สมบูรณ์ที่สุดครับ
หลังจากที่ส่วนหน้าสำนักพระราชวังได้ตรวจสอบความพร้อมการรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในเขตพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนะคะในช่วงบ่ายก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อตรวจสอบพื้นที่เป็นลำดับสุดท้ายตามหมายกำหนดการค่ะ เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พลอากาศเอกธีรพลคล้ายพันธ์ รองสมุหราชองครักษ์ พร้อมด้วยคณะส่วนหน้าสำนักพระราชวัง รองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม รองอธิการบดี หัวหน้าส่วนราชการ ได้เดินทางไปยังฐานการเรียนรู้ ศูนย์รวมใจทางไทยทางธรรม ทางพอเพียง บ้านหัวงัว ตำบลยางตลาด อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายสุรพจน์ รัชชุศิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรยางตลาด นายทหารจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ตัวแทนจากมูลนิธิชัยพัฒนา ให้การต้อนรับและเข้าร่วมประชุม จากนั้นคณะตรวจสอบจากส่วนหน้าสำนักพระราชวัง ได้เดินทางไปยังฐานการเรียนรู้ โรงเรียนวิถีอีสาน โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยพื้นที่ดังกล่าวได้จัดเตรียมความพร้อม รับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อทรงทอดพระเนตรนิทรรศการ และทรงรับฟังบรรยายสรุปผล ในการนี้ได้มีการประชุมแบ่งงานที่ห้องประชุมโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล โดยหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดเข้ารับฟังแนวทาง การถวายความปลอดภัย การจัดเตรียมพื้นที่รับเสด็จ นิทรรศการ ลาดพระบาท ซึ่งเป็นแนวทางเดียวกันกับการรับเสด็จในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม หลังจากประชุมเสร็จเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาโดยประมาณ ส่วนหน้าสำนักพระราชวังได้เดินทางกลับโดยเฮลิคอปเตอร์ ณ ลานจอดชั่วคราว โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล เพื่อนำไปจัดทำข้อมูลถวายรายงานกำหนดการให้ทรงทราบในลำดับต่อไปค่ะ
ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะครับ ข่าวแรกในวันนี้เป็นเรื่องของการเฝ้าระวังและป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยักครับ ฝากประชาสัมพันธ์ไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีครับ ให้เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยักได้ที่ศูนย์แพทย์สุขภาพชุมชน เมืองราชภัฏศรีสวัสดิ์ที่อยู่บริเวณชั้นล่างนะครับของอาคารกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนั่นเอง ซึ่งกิจกรรมนะครับในการเปิดให้บุคคลนะครับที่อยู่มีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีนั้นเข้ารับวัคซีนป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยักก็จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสาม ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา เก้านาฬิกาจนถึงวันเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ ซึ่งท่านใดที่มีความสนใจอยากจะเข้ารับวัคซีนในครั้งนี้ก็สามารถไปติดต่อได้ที่ศูนย์แพทย์ได้เลยนะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าทางศูนย์แพทย์ราชภัฏมหาสารคามของเรามีการบริการมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่าฟันทันตกรรมนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็นวดแผนไทยต่างๆมากมายก็ไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ และฝากมาจากท่านอาจารย์นุกูลกุดแถลงนะคะ หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ ในส่วนของการจัดการแข่งขันในการสอบแข่งขันทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ บี ซี เอ เอ็ม พี Test ครั้งที่ สาม นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งก็มีการเปิดรับสมัครนะคะ ให้ในส่วนของการรับสมัครนะคะรับสมัครในวันที่ แปด แล้วก็วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ในการสอบแข่งขันนะคะ ก็มีเงินรางวัลมากมายนะคะ
ครับ
รางวัลที่ หนึ่ง รับเงินรางวัล สามพัน บาท พร้อมเกียรติบัตรนะคะ รางวัลที่ สอง เงินรางวัล สองพัน บาท พร้อมเกียรติบัตร รางวัลที่ สาม เงิน หนึ่งพัน บาท พร้อมเกียรติบัตร รางวัลชมเชย สอง รางวัลนะคะ รางวัลละ ห้าร้อย บาท พร้อมเกียรติบัตรนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสมัครนะคะ โรงเรียนใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครได้นะคะ วิชาละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่าสมัคร สี่ วิชา ลดราคาพิเศษเหลือ ห้าร้อย บาท สมัครได้จนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกาค่ะ
ครับ
ค่ะและอีกหนึ่งข่าวนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนั่นก็คืองานกฐินสามัคคีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ซึ่งก็จะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน ซึ่งในปีนี้นะคะเราไปถวายที่วัดอุทัยทิศตำบล
ครับ
ตลาดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ก็ต้องขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ชาวจังหวัดมหาสารคามทุกท่าน ท่านอธิการท่านบอกว่าให้ทุกท่านนะคะทำบุญตามกำลังศรัทธาของท่านนะคะ และก็เชิญชวนทุกท่านไปร่วมทำบุญที่วัด วัดอุทัยทิศนะคะร่วมกันนะคะในวันที่
ครับ
หนึ่ง และก็วันที่ สอง พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ
ครับ
และนี่ก็คือความน่าสนใจที่ทีมข่าว RMU Channel ของเราได้นำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นทุกวัน วันนี้ดิฉันที่ราวันนาแถมทอง พร้อมคุณพิรพุทธยอดยิ่ง และกลุ่มงานทีมงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเถิดจากศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
ทางเราจะลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับไปจากเพชรบูรณ์ไปที่
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือพันธสัญญาที่สพช.หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ตั้งใจที่จะให้บริการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉิน โทรแจ้งสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร หนึ่งหกหกเก้า ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงานด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา